และนี่คือขนมปังเจ ซาลาเปาเจ และเค้กเจ ขายดีรับเทศกาลกินเจปีนี้ค่ะ ที่ร้านไทนี่ไทม์ร้านทำขนมเบเกอรี่ ซึ่งตั้งอยู่เลขที่ 7/3 หมู่ที่ 2 ตำบลนาตาล่วง อำเภอเมืองจังหวัดตรัง โดยมีนางสาวนลินทิพย์ รือไหม อมรวิวัฒนานนท์ อายุ 44 ปี เป็นเจ้าของร้านได้ทำขนมปังเจ สังขยาเจ เบอร์เกอร์เจ ซาลาเปาเจ รวมทั้งเค้กกล้วยหอมเจ เพื่อรับเทศกาลถือศีลกินเจของจังหวัดตรัง โดยใช้ส่วนผสมที่ประกอบไปด้วย แป้งขนมปัง น้ำตาล น้ำ เกลือ น้ำกะทิ และเนยเจ ขณะที่สังขยาใบเตยก็จะใช้ใบเตย น้ำ น้ำตาล และน้ำกะทิ ทั้งนี้จะใช้เวลาในการทำขนมปังเจประมาณ 1 ชั่วโมง ส่วนซาลาเปาเจประมาณ 45 นาที โดยได้ขายผ่านออนไลน์และขายส่งให้กับร้านขายขนมปัง รวมทั้งขายผ่าน Grab และ Line Man ด้วยนะคะ ซึ่งตั้งแต่เปิดตัวมามีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆเลย จนขายได้วันละ 3,000 ถึง 4,000 บาทเลยทีเดียว เนื่องจากเทศกาลถือศีลกินเจปีนี้มีความคึกคักมากกว่าปีที่ผ่านมา โดยขนมปังเจจะมีแบบเป็นปอนด์และเป็นลูก จะขายพร้อมไส้สังขยาเจราคาชุดละ 60 บาท ซึ่งมีจุดเด่นตรงที่รสชาติกลมกล่อม นุ่ม หอมเนย เก็บไว้ได้นาน 1 สัปดาห์ เบอร์เกอร์เจ ขายชิ้นละ 20 บาท และซาลาเปาเจ ขายลูกละ 15 บาท นอกจากนั้นทางร้านยังมีเปิดสอนทำขนมเจและเบเกอรี่เจด้วย ในราคาคอร์สเริ่มต้น 990 บาท สามารถติดต่อได้ทางเพจ Tiny Time Bakery หรือโทร 0918219593 ค่ะ
เทศกาลนี้นะคะเราทำเป็นขนมปังเจนะคะ แล้วก็มีสังขยาเจด้วยนะคะค่ะ แล้วก็มีตัวซาลาเปาเจนะคะ มีไส้หมูแดงเจนะคะ แล้วก็หมูสับเจ แล้วก็สังขยาเจ แล้วก็มีตัวเบอร์เกอร์เจด้วยนะคะค่ะ นอกจากนั้นเรายังมีเป็น ขนมเค้กเจนะคะ เค้กกล้วยหอมเจต่างๆค่ะ ค่ะ ออนไลน์นะคะ ก็คือจะมีลูกค้าประจำที่สั่งอยู่นะคะ แล้วก็ขายส่งให้กับร้านที่ทำขนมปังขายช่วงเทศกาลกินเจค่ะค่ะ ใช่ค่ะ เรามีผ่าน Grab แล้วก็ LINE MAN ด้วยนะคะค่ะ ออเดอร์เจก็คือตอนนี้รับออเดอร์มาเยอะอยู่เหมือนกันนะคะค่ะ อย่างวันนี้ก็มีทำเบอร์เกอร์เจนะคะ ขนมปังโฮลวีตเจนะคะ ส่งให้กับร้านเซนวิชในตรังค่ะค่ะ
ว่าจะคึกคักกว่าปีก่อน
น่าจะคึกคักกว่าปีก่อนนะคะค่ะ เพราะว่าปีนี้รู้สึกว่าคนจะตื่นตัวเร็วขึ้นนะคะค่ะ มีการสั่งออเดอร์เข้ามาล่วงหน้าค่ะค่ะ
เราขายเป็นปอนด์อยู่เลย
เราขายเป็นปอนด์ด้วยนะคะ แล้วก็มีเป็นเซตที่เป็นกินกับสังขยาเจนะคะค่ะ อันนี้ชุดละ60 บาทค่ะ จะมีขนมปังเป็น loaf แล้วก็มีขนมปังเป็นก้อนๆ6ลูกค่ะ เบอร์เกอร์นี้เราขายอยู่ที่ชิ้นละ20 บาทค่ะค่ะ ค่ะ ซาลาเปาเจก็อยู่ที่ลูกละ15 บาทนะคะค่ะเราก็จะมีส่งให้กับร้านค้าด้วยค่ะค่ะ
เหมือนขนมปังค่ะ เราเก็บได้นานกี่วัน
ขนมปังตัวนี้เราเก็บได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะค่ะ เพราะว่ามันไม่มีส่วนผสมนมกับไข่ ค่ะ
รสชาติ
รสชาติก็คือนุ่มนะคะ แล้วก็หอมเนยนะคะค่ะแล้วทานกับสังขยาเจนี้ถ้าคุณไม่รู้ว่าคิดว่าเป็นสังขยาไม่เจนะคะ เพราะว่ามันรสชาติกลมๆค่ะ
หากลูกค้าสนใจติดต่อ
หากลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อมาที่ร้าน Tiny Time นะคะ นาตาล่วงค่ะ หรือว่าจะทางเพจ Tiny Time Bakery นะคะ หรือโทรมาสอบถามที่ 0918219593 ค่ะ ร้านตอนนี้จะมีเปิดสอนเบเกอรี่นะคะ แล้วก็มีตัวเบเกอรี่เจด้วยนะคะ มีไม่ว่าจะเป็นขนมปังเจนะคะ หรือว่าเป็นเค้กเจ เค้กกล้วยหอมเจ เรามีสอนนะคะ ยังไงสมัครเข้ามาเรียนก่อนที่จะเทศกาลกินเจได้ทำจำหน่ายได้เลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
Trangstory รายงาน